พรุ่งนี้เอาสายไหมลุงมาให้กินหน่อย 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 พรุ่งนี้เอาสายไหมลุงมาให้กินหน่อย
สืบเนื่องมาจากคุณภรรยาเนี่ยผมไปเจอในเพจอารีคอมมูนิตี้นะครับผมว่าสายไหมร้านนี้อร่อยเด็ดจากการลาดตระเวนหาข่าวนะผมบอกว่าลุงเนี่ยจะมาขายเป็นเวลานะผมแล้วก็มาช้าหมดอดด้วยนะครับเลยจัดมาสามชุดเพื่อไปฝากคุณภรรยา
แต่งดน้ำงดอาหารก่อนนะคะ เพราะวันนี้จะทำการผ่าคลอดบ่ายนี้ค่ะ
A few moments later.
พรุ่งนี้เอาสายไหมลุงมาให้กินหน่อย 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 พรุ่งนี้เอาสายไหมลุงมาให้กินหน่อย
ด้วยความที่กลัวลุงไม่มาขายเลยทักไปส่วนตัวเลยว่าพรุ่งนี้ขายไหมครับขายครับว้ายโล่งอกไปทีนะผมเกือบโดนด่าแล้วไม่ล่ะลุงสายไหมนะผมขายเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเวลา สิบโมงถึงเที่ยงถ้ายังไม่หมดก่อนนะผมและเสาร์ที่จะขายในออนไลน์นะครับผมและใครที่อยากกินนะผมร้านตั้งอยู่ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาอารีนะผมราคาชุดละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองจัดมาเลยห้าชุดนะผมให้คุณภรรยาได้อิ่มหวานกันเลยทีเดียว